สวัสดีครับผมหมอต่อจากช่อง10นาทีกับหมอต่อนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโรงพยาบาลแย่ๆนะครับที่เพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงเลยนะครับถ้าไม่อยากจะเสียชีวิตนะครับและผมก็มีวิธีการสังเกตและวิธีการป้องกันในกรณีที่เราเนี่ยเจอโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาสงสัยอะไรนะครับก็สามารถไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook 10นาทีกับหมอต่อได้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับต้องเคยเจอประสบการณ์ทั้งดีแล้วก็แย่นะครับในตอนที่เราป่วยแล้วก็ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลครับซึ่งโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะครับเป็นโรงพยาบาลที่ดีนะครับเจ้าหน้าที่เสียสละกันมากเลยเนาะทั้งคุณหมอทั้งคุณพยาบาลแต่มันจะมีโรงพยาบาลบางแห่งนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับที่มันแย่ๆซึ่งเดี๋ยวผมจะเท้าความไปถึงประสบการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สาเหตุที่ผมมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟังนั่นเองครับประมาณสัก13 ปีก่อนนะครับคุณพ่อผมเนี่ยขณะดูทีวีอยู่นะครับอยู่ๆแกก็ปวดท้องรุนแรงมากเลยนะครับผมกับแม่เนี่ยก็เลยพาคุณพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลใกล้บ้านที่สุดนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่แค่ประมาณม.5 นะครับผมยังไม่มีความรู้ทางการแพทย์เลยพอไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณหมอทำเนี่ยก็คือการฉีดยาแก้ปวด1เข็มนะครับเข็มเดียวจริงๆไม่ทำอะไรเลยเจาะเลือดไม่เจาะนะครับเอ็กซเรย์ท้องไม่เอ็กซเรย์อะไรเลยซึ่งผมมาทราบภายหลังว่ามันคือยาแก้ปวดมอร์ฟีนนะครับเป็นยาแก้ปวดที่แรงที่สุดแล้วในโรงพยาบาลซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อผมก็ยังไม่ได้หายปวดนะครับก็ยังปวดแบบทุรนทุรายอยู่อย่างนั้นเนี่ยแม่ผมเนี่ยเห็นท่าไม่ดีนะครับก็เลยพาคุณพ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเอกชนนะครับปรากฏว่าพอไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ยแพทย์เวรประจำวันนั้นนะครับเขาตรวจร่างกายพ่อผมแป๊บเดียวสั่งเจาะเลือดสั่งเอ็กซเรย์ท้องสุดท้ายเนี่ยเป็นภาวะกระเพาะอาหารทะลุนะครับก็ได้รับการผ่าตัดไปนะครับค่ารักษาตอนนั้นประมาณ 300,000 กว่าบาทซึ่งถ้าตอนนั้นแม่ผมเนี่ยไม่ตัดสินใจพาพ่อผมย้ายโรงพยาบาลนะครับพ่อผมเนี่ยก็อาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับผ่าตัดไม่ไหวก็อาจจะเสียชีวิตได้นะฮะก็มีอีกเรื่องนึงนะครับประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ยเพื่อนผมก็โทรมาปรึกษาผมบอกว่าช่วยไปดูคุณพ่อเขาหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ๆก็ปวดท้องแล้วก็ไปแอดมิดโรงพยาบาลเดียวกับพ่อผมเลยและปรากฏว่าหมอเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรให้นะครับซึ่งพอผมไปขอดูข้อมูลคนไข้จริงๆเนี่ยปรากฏว่าก็ไม่ค่อยทำอะไรจริงๆนะครับคนไข้ปวดท้องมาเนี่ยแต่สิ่งที่หมอเจ้าของไข้คนนั้นเขาทำก็คือการให้เจาะเลือดนะครับการให้ยาฆ่าเชื้อแต่ว่าอาการคนไข้ไม่ดีขึ้นนะครับจนแบบติดเชื้อในกระแสเลือดรุนแรงนะครับหายใจเองไม่ได้ต้องใส่ท่อช่วยหายใจไตวายฉี่ไม่ออกนะครับผมเห็นท่าไม่ดีแล้วผมก็เลยแบบขอให้โรงพยาบาลส่งตัวคนไข้ไปอีกโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับที่คุยกับคุณพยาบาลนะครับเพราะว่าหมอเจ้าของไข้เนี่ยไปผ่าตัดอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือเหมือนรับงาน2งานในเวลาเดียวกันตัวเองไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลนั้นเลยนะครับรักษาคนไข้โดยผ่านโทรศัพท์บอกคุณพยาบาลให้ทำนู่นนี่นั่นแต่ตัวเองไม่มาประเมินคนไข้เองอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มากๆนะครับมันก็เลยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะครับที่ผมจะทำคลิปนี้มาเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับผมนะครับซึ่งผมจะมาบอกสาเหตุก่อนนะครับว่ามันเกิดได้ยังไงนะครับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับสาเหตุแรกนะครับก็คือ ภาระคนไข้ภาระงานของโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยมันมากเกินกว่าที่หมอหรือพยาบาลในโรงพยาบาลนั้นจะดูแลไหวครับพอภาระงานเยอะใช่ไหมครับก็อาจจะมีข้อผิดพลาดตามมาเพราะว่าหมอโรงพยาบาลเหล่านี้อาจจะต้องรีบดูคนไข้นะครับหรือว่าดูแล้วแต่ไม่มีเวลาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับทำให้เกิดการผิดพลาดในการรักษาเหตุการณ์อย่างเงี้ยมักจะเกิดในโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่มีคนไข้ปริมาณมหาศาลเลยถ้าเป็นจากสาเหตุนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจทั้งคุณหมอแล้วก็คนไข้นะครับที่เจอเหตุการณ์ผิดพลาดเหล่านี้นะครับสาเหตุข้อที่2นะครับคือโรคที่เราไปโรงพยาบาลเนี่ยอาการมันไม่ค่อยแบบปกติเหมือนกับโรคนั้นที่ควรจะเป็นนะครับยกตัวอย่างนะครับผมเคยเจอคนไข้แบบบ่นปวดคางนะครับแต่พอตรวจไปตรวจมาปุ๊บดันเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันครับผมหรือบางคนเนี่ยบ่นปวดไหล่ซ้ายครับดันเป็นโรคหลอดเลือดแดงใหญ่นะครับในทรวงอกเนี่ยฉีกขาดซึ่งบางครั้งเนี่ยโรคมันเพิ่งเป็นนะครับอาการมันยังไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการวินิจฉัยผิดพลาดขึ้นมาได้ครับสาเหตุข้อที่3นะครับก็คือผู้บริหารที่ออกนโยบายเนี่ยไม่ดีนะครับกรณีเหล่านี้นะครับมักจะเจอในโรงพยาบาลเอกชนที่รับประกันสังคมนะครับที่ไม่ค่อยเจอในโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเพราะว่าโรงพยาบาลรัฐนะครับรักษาเท่าไหร่มันสามารถเอาไปเบิกรัฐบาลได้เต็มที่ถูกไหมครับต่อให้เบิกค่ารักษาเกินมามันก็ไม่ได้เข้าตัวผู้บริหารหรือว่าหมออยู่แล้วส่วนในโรงพยาบาลเอกชนที่ใช้เงินสดนะครับหรือประกัน 100% เนี่ยเวลาเขาเจาะเลือดหรือว่าเขาตรวจอะไรเราไปเขาก็คิดตังเราอยู่แล้วครับฉะนั้นเขาจะตรวจได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงค่าแลบนะครับแต่ในโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่รับประกันสังคมเนี่ยยิ่งเขาลดค่ารักษาคนไข้ได้มากเท่าไหร่นะครับผู้บริหารในโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยจะยิ่งได้กำไรมากขึ้นนะครับพูดให้เห็นภาพนะครับสมมุติว่าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับเขารับคนไข้มา 10,000 คนใช่ไหมครับรัฐบาลเนี่ยอาจจะให้เงินสนับสนุนมาประมาณหัวละ 1,000 บาทต่อคนต่อปีแปลว่าต่อปีนั้นน่ะโรงพยาบาลเอกชนแห่งนั้นนะครับจะได้เงินประมาณ10ล้านบาทต่อปีนะครับซึ่งจำนวน10ล้านบาทเนี่ยรัฐบาลน่ะเขาคำนวณมาแล้วว่ามันเพียงพอที่จะรักษาคนป่วยถัวๆกับคนที่ไม่ป่วยโดยที่โรงพยาบาลเอกชนนั้นเนี่ยก็จะได้ค่ากำไรจำนวนหนึ่งนะครับพอที่จะให้ดำเนินกิจการต่อได้แต่พอผู้บริหารนะครับเห็นแก่เงินมากเกินไปเนี่ยก็จะพยายามลดค่าการส่งตรวจแลบต่างๆนะครับซึ่งเรื่องเนี่ยผมเคยเห็นกับตาได้ยินกับหูเลยนะครับสมมติคนไข้คนนึงมาด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับอาจจะต้องเจาะเลือด 7-8 รายการประมาณนั้นแต่โรงพยาบาลเหล่าเนี่ยจะเจาะเลือดแค่ 1-2 รายการและถ้าเกิดใครส่งแลบเกินนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั้นๆน่ะก็จะโทรไปต่อว่าหมอด้วยนะครับหรืออย่างเลวร้ายเลยนะฮะก็จะบอกห้องแลบเลยว่าต่อให้ส่งมากี่ตัวนะคุณตรวจแค่ 1-2 รายการพออันนี้ผมเคยเห็นกับตาจริงๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่แบบแย่มากๆเลยนะครับส่วนสาเหตุที่4นะครับที่ทำให้เกิดปัญหาในระบบสุขภาพของเราเนี่ยก็คือตัวหมอเองที่แย่นะครับคือทุกวงการนะครับจะมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับซึ่งที่ผมเคยเจอนะหมอคนนั้นน่ะชื่ออยู่เวรโรงพยาบาลหนึ่ง แต่ตัวเองเนี่ยก็ไปรับจ็อบเสริมอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับซึ่งให้เงินมากกว่า วันหนึ่งคุณควรอยู่แค่1โรงพยาบาลเพื่อดูแลคนไข้ให้ดีที่สุดถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าหมอท่านนี้เลือกที่จะอยู่โรงพยาบาล2โรงพยาบาล หรือบางทีอาจจะ 3-4 โรงพยาบาลเลยด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่จะได้รับเงินหลายๆช่องทาง แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับเวลามีคนไข้ฉุกเฉินเนี่ยมาโรงพยาบาลแรกซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักของเขาอ่ะเขาดันแบบติดผ่าตัดหรือว่าติดดูเคสอยู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งทำให้ไม่สามารถมารักษาคนไข้คนนี้ได้นะครับอาจทำให้เกิดภาวะอันตรายหรือว่าเสียชีวิตตามมาได้นะครับปัญหานะครับมันก็จะมีวิธีการแก้ไขอยู่นะครับผมก็สรุปวิธีการแก้ปัญหามาอยู่ 7 วิธีนะครับวิธีแรกนะครับเวลาเราเจอการรักษาที่มันแปลกๆหรือว่าเรารักษาแล้วมันอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะลองถามคนใกล้ตัวนะครับซึ่งมีความรู้ทางการแพทย์นะอาจจะเป็นหมอก็ได้เป็นพยาบาลก็ได้หรือว่าเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลก็ได้นะครับว่าการรักษาแบบเนี้ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเหมือนกรณีที่เพื่อนผมโทรมาปรึกษาผมนะครับแล้วผมก็ไปช่วยชีวิตพ่อเขาทันนะครับวิธีที่2ครับสมมติว่าเราลองรักษาแล้วนะครับปรากฏอาการมันแย่มากเลยอาการไม่ดีขึ้นนะครับแล้วเราไม่มีคนรอบตัวที่มีความรู้ทางการแพทย์เลยนะครับเราอาจจะลองเปลี่ยนหมอหรือว่าเปลี่ยนสถานพยาบาลดูนะครับคือบางครั้งเนี่ยหมอคนนั้นเขาอาจจะแบบหลุดจริงๆนะครับคือลืมคิดถึงโรคที่มันอันตรายหรือว่าโรคที่เราเป็นอยู่จริงๆทำให้การรักษามันมาผิดทางได้ซึ่งมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนไข้นะครับหากเราไม่สะดวกใจจะรักษากับหมอท่านนี้ต่อแล้วเนี่ยเรามีสิทธิ์เปลี่ยนแพทย์ได้นะครับวิธีการแก้ปัญหาข้อที่3นะครับคือเวลาเราจะลงโรงพยาบาลที่เป็นประกันสังคมนะครับหรือว่าโรงพยาบาลที่เราอยากจะรักษาแบบบัตรทองอะไรเงี้ยหรือเรามีประกันอยู่แล้วเลือกโรงพยาบาลไหนก็ได้นะครับเราก็ควรเลือกโรงพยาบาลที่มีความน่าเชื่อถือนะครับผมถ้าเราเป็นคนในพื้นที่นะครับเราอาจจะถามคนแถวๆนั้นนะว่าโรงพยาบาลไหนดีที่เราจะไปเลือกลงรักษาด้วยนะครับมีประวัติเสียบ่อยๆหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาด้านการรักษาผิดพลาดบ่อยๆหรือเปล่านะครับวิธีการป้องกันข้อที่4นะครับคือดูเวลาที่เขาเจาะเลือดเราไปนะครับอันนี้เนี่ยจะดูได้ในคนที่แบบเป็นเบาหวานนะครับเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจโรคไตวายเรื้อรังหรือแม้กระทั่งคนที่แบบไข้สูงๆนะครับมา 3-4 วันแล้วเนี่ยเวลาเขาเจาะเลือดเราไปนะครับเราก็แอบถามเขานิดนึงว่าเขาเจาะอะไรเราไปบ้างนะครับมันน้อยเกินไปหรือเปล่าในโรคที่เราเป็นถ้าเกิดเราเป็นไข้สูงมา 3-4 วันแล้วแล้วเขาเจาะเลือดเพียง1รายการอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่เนาะเขาอาจจะต้องเจาะดูเกลือแร่ดูค่าการทำงานของไตบางทีอาจจะต้องเพาะเชื้อในกระแสเลือดดูด้วยซ้ำนะครับผมวิธีการป้องกันข้อที่5นะครับคือสังเกตว่าคนที่รักษาเราเนี่ยใช่หมอจริงๆหรือเปล่านะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะบางทีหมอตัวเองชื่ออยู่โรงพยาบาลนึงแต่ตัวเองไปทำเอกชนอีกแห่งนึงอะไรเงี้ยแล้วก็โทรผ่านพยาบาลให้รักษาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับการตรวจร่างกายแล้วก็การวินิจฉัยโรคเนี่ยควรทำโดยแพทย์เท่านั้นเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับซึ่งวิธีการเช็คก็ไม่ยากนะครับเราก็ดูป้ายชื่อคนที่มาตรวจเราเลยว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับแล้วเราเอาชื่อนั้นเนี่ยไป search ในเว็บแพทยสภานะครับซึ่งในเว็บแพทยสภาเนี่ยก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ว่าเป็นหมอจริงหรือเปล่านะครับวิธีการป้องกันข้อที่6นะครับคือเพื่อนๆเนี่ยก็ สำหรับคนมีสตางค์เนาะก็ทำประกันสุขภาพเผื่อไว้เลยครับผมเนี่ยขนาดใช้สิทธิราชการนะครับผมยังทำประกันสุขภาพเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องการความรวดเร็วของเอกชนนะครับบางทีเราเหนื่อยเพลียมากปวดท้องหนักมากอะไรเงี้ยเราก็ต้องการความรวดเร็วผมก็เลือกที่จะใช้บริการเอกชนอยู่ดีนะครับเพราะว่าภาระโรงพยาบาลรัฐบางครั้งเนี่ยภาระงานมันเยอะมากเนาะอาจทำให้เกิดการผิดพลาดในการรักษาได้และการป้องกันข้อที่7นะครับคือเพื่อนๆต้องมีความรู้นะครับอาจจะอ่านจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับหรือว่าดูช่องผมก็ได้เนาะเพราะว่าช่องผมเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการป้องกันโรคด้วยตัวเองพื้นฐานอยู่แล้วนะครับการที่เรามีความรู้เนี่ยก็จะไม่มีใครมาหลอกหรือว่ามาเอาเปรียบเราได้นั่นเองนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการดูแลแล้วก็การป้องกันที่เราจะไปเจอโรงพยาบาลแย่ๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความรู้เพิ่มเติมเนาะไม่โดนใครเอาเปรียบเรานะครับแล้วก็สามารถเลือกโรงพยาบาลที่น่าไว้ใจแล้วก็รักษาฝากผีฝากไข้กับเขาได้นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ